เฟซไปแล้วก็ขาย เรา
เนี่ยเรียกกันไปลองข้าวแล้วไอ้ที่แล้ว
ไอ้เบยลงข้าว
ลงข้าวของพังงาว่านุ่มร้อย
อร่อย พรุ่งนี้งานศพไปกินอีกวันศพทอดฟรี งานศพทอดฟรี เลย
เยอะมันนักวักเยอะมัน อันนี้สุกแล้วใช่ไหมครับ
เห็นไหมมันสุกลดหลั่นกัน อันนี้ก็เพิ่งใส่ นี่เอาม้วน เบอร์โทรด้วยให้เบอร์โทรไปเลย
ได้ เอาชิมเลยชิมชิมเลยครับ
งานชอบวันนี้ทอดฟรีงานชอบต่อเจ้า
กินเลย กินให้กินให้
ที่มาแย่มาตามไปเนี่ย
เป็นครับขนมอาโป้งของพังงานี่ครับ
อร่อยครับที่นี่ครับอร่อยมากครับ
เป็นขนมแบบไหนครับ
จริงเหรอตัง
ขนมพื้นบ้านใช่ไหม
ขนมพื้นบ้านอร่อยมากครับ อร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
เอาเดี๋ยวขนมอาโป้งของจี้อุ๋ยนี่มีประวัติความเป็นมายังไงครับ
ประวัตินี้มาเป็น100 ปีแล้วค่ะ มาตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะ
ครับ เป็นขนมพื้นถิ่น
เป็นขนมพื้นบ้านพื้นเมืองของจังหวัดพังงาเลยนะคะ
ครับ
สนใจติดต่อได้ค่ะ รับนอกสถานที่
สนใจติดต่อได้ทางไหนครับ
ทางโทรศัพท์ค่ะ 064 294 1124
บริการนอกสถานที่ด้วย
นอกสถานที่ค่ะ
ครับ
รับทุกงานค่ะ
ความอร่อยของอาโป้งจี้อุ๋ยนี่คือยังไงครับ
สุดยอดค่ะ หอมมัน หอมมันหวานมันอร่อย
ขายทุกวันที่หน้าตลาด
หน้าตลาดวันเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์หน้าตลาด แล้วก็รับนอกสถานที่ทุกงาน